คือทุกคนเคยสงสัยปะว่าทำไมเราต้องแฟลชตัวของ Firmware ตัวล่าสุดก่อนแฟลชพวก Custom ROM ด้วย เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ โอเคนะฮะ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ ยุจากช่อง EDIT นะฮะ ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงกันนะครับผมว่าทำไมอ่ะเราต้องแฟลชตัว Firmware ล่าสุดก่อนไปแฟลชพวก Custom ROM บาง Custom ROM ด้วยนะครับผม อันนี้ผมไม่ได้เหมานะ เพราะว่ามีบาง Custom ROM เนี่ยที่สามารถลงได้เลยโดยที่ไม่ต้องแฟลชตัวของ Firmware ตัวล่าสุดนะฮะ ซึ่งการอธิบายของผมจะเป็นประมาณนี้นะ ซึ่งผมเองเนี่ยตอนแรกก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเพราะอะไรนะครับผมทำไมถึงต้องแฟลชตัว Firmware ตัวล่าสุดนะฮะ คือจากที่ผมไปศึกษามา สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เจอประมาณนี้นะครับผม สาเหตุที่เราต้องแฟลชตัวของ Firmware ตัวล่าสุดนะครับผมก่อนลง Custom ROM บางตัวเนี่ยเป็นเพราะว่า Custom ROM เหล่านั้นน่ะต้องการจะใช้ตัวของฮาร์ดแวร์ตัวประสิทธิภาพของมือถือเราอะได้เต็มที่ คือต้องขออธิบายแบบนี้ก่อนนะว่าการอัปเดต Firmware เป็นตัวล่าสุดเนี่ยจะมีการ Optimize อะไรต่างๆเกี่ยวกับตัวมือถือเรานะ ไม่ว่าจะเป็นการรับสัญญาณตัวของ Wi-Fi หรือแม้แต่คุณภาพของกล้องอะไรแบบนี้เนี่ยการอัปเดตเนี่ยก็ย่อมจะมีผลกับเรื่องเหล่านี้ด้วยนะครับผมทำให้การอัปเดต Firmware เป็นตัวล่าสุดเนี่ยทำให้ประสิทธิภาพโดยรวมต่างๆเนี่ยมันดีขึ้น แล้วส่วนใหญ่ Custom ROM ที่ต้องการ Firmware ตัวล่าสุดเนี่ยจะเป็น Custom ROM ที่เป็นประเภทแบบว่าข้ามเวอร์ชัน Android อย่างสมมุติว่าปกติอะมือถือเราเนี่ยใช้ตัวของ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด อยู่ แต่เราจะลงตัวของ Android เวอร์ชันสิบสอง เนี่ยเราจะต้องติดตั้งตัวของ Firmware ตัวล่าสุดของ ROM ศูนย์ของเราอะที่เป็น Android สิบเอ็ด แบบตัวล่าสุดเลยนะครับผม เพื่อให้การ Optimize ต่างๆเนี่ยมันดียิ่งขึ้นนะครับผม แบบว่าแฟลช ROM Android สิบสอง ไปเนี่ยเราจะไม่ค่อยเจอบั๊กอะไรแบบนี้นะครับผม คืออันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่ผมไปเจอมานะครับผม แล้วผมก็ได้ลองทดสอบดูแล้วปรากฏว่ามันจริงๆนะครับ คือถ้าผมไม่ได้แฟลช Firmware ตัวล่าสุดแล้วไปแฟลช ROM บาง ROM ที่เป็น Android สิบสอง เนี่ยเครื่องของผมเนี่ยก็จะบูตค้างบ้าง บางทีก็บูตติดบ้าง รับสัญญาณ Wi-Fi แย่ สัญญาณบลูทูธแย่นะครับผม คืออันนี้ผมก็ลองดูนะครับผม ผมแฟลช ROM ตัวของ MIUI Mod มานะฮะในเครื่อง Redmi Note แปด Pro อ่ะ อันนี้ผมทดสอบเป็นตัวอย่างนะ ก่อนที่ผมจะแฟลช ROM ตัวนี้ไปอ่ะ ผมแฟลช Firmware ที่ไม่ใช่ตัวล่าสุดนะฮะ เป็นตัวของ สิบสองจุดศูนย์จุดหนึ่ง มั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะ
ยามเช้านี้ยังมีเธอ เราส่งยิ้มแล้วเจอ ในยามค่ำคืน
คือทุกคนจะเห็นได้จากในวิดีโอนะว่าแบบการเชื่อมต่อสัญญาณบลูทูธเนี่ยมันแย่มากๆเลยนะครับผม พอผมเนี่ยขยับออกจากลำโพงบลูทูธเนี่ยสัญญาณบลูทูธก็เริ่มขาดหายไปนะครับผม คืออันนี้ผมก็ขอสรุปเลยนะครับผมว่าการที่เราแฟลช ROM โดยที่เราไม่ได้แฟลชตัวของ Firmware ตัวล่าสุดในบาง ROM นะ อันนี้ขอย้ำนะว่าบาง ROM จะทำให้ประสิทธิภาพฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ของมือถือของเราเนี่ยมันแย่นะครับผมคือแบบมันจะใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพอ่ะแบบมันจะใช้งานแบบครึ่งๆกลางๆนะครับผมผมแนะนำนะให้ติดตั้ง Firmware ตัวล่าสุดนะครับผมหรือถ้าหากว่าติดตั้ง Firmware ตัวล่าสุดแล้วมันไม่ work มันไม่ดีอันนี้เราก็สามารถจะไปติดตั้ง Firmware ตัวเก่าก่อนหน้านี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมอ่ะอันนี้ผมยกตัวอย่างนะอย่างสมมุติว่าผม flash Firmware ตัวล่าสุดของตัว Redmi Note แปด Pro อ่ะแล้วผมไป flash ROM Pixel Experience เนี่ยสแกนนิ้วใช้ไม่ได้ครับอันนี้ผมไม่รู้นะเป็นที่ ROM เองหรือเป็นที่ Firmware ตัวล่าสุดเพราะว่าผมก็ไม่ได้ลอง flash Firmware ตัวเก่าลองทับไปด้วยนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเป็นเพราะอะไรโอเคยังไงวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะก็มาพูดถึงเรื่องของ Firmware แล้วก็ตัวมือถือ Android กันประมาณนี้นะครับผมหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดเนี่ยก็สามารถเสริมได้ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะฮะยังไงผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน